สวัสดีครับ ผมดีเจแม็กทีนครับ อยู่ในแก๊งของทีมงานนายหนุ่มครับ
จัดให้
นายหนุ่มจัดให้นะครับผมนะก็วันนี้ก็ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ผมมานั่ง
ไม่มีเงินซื้อเหล้าครับ
ดื่มเหล้ากันเนี่ยแหละ ก็ไม่รู้เป็นไงครับทำงานแม่งได้เงินตลอดนะครับเมียแม่งไม่ให้ตังค์ซื้อเหล้า
จะเก็บเหล้ากิน
นะครับเก็บตามขวดตามขยะมาเทกินกันซะก็ก็ไม่ได้นั่งอยู่กับใครนั่งอยู่กับทีมงานครับก็เก็บมาแล้วนะหมดเนี่ยครับอันนี้ก็คุยขยะมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นใครไม่รู้แม่งซื้อกุ้ยช่ายมานั่งกินกันอันนี้ก็ปลาเผาไม่รู้ใครแม่งซื้อมาทิ้งขยะเลยเก็บมากินกันเลยก็หางเหิงเหลือหน่อยนี่ก็น้ำพริกแมงดาครับเนี่ยแม่งก็นี่ก็มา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 กับกองนี้เลยครับมาเออ
ข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ครบเซตเลยครับก็ทีมงานนายหนุ่มนะครับวันนี้ก็เมียไม่ให้ตังค์กันสักคนเลยครับก็ไม่รู้เป็นยังไงครับก็เลยต้องเก็บคงเก็บขวดกินกันแล้วขวดเยอะครับแต่วันนี้ไม่รู้เป็นยังไงครับ
น้ำยังไม่มีจะกินเลย
ไม่มีเลยครับเนี่ยแห้งแห้งครับน้ำแข็งน้ำแข็งก็ไม่เหลือแล้วครับเมียวันนี้เมียปล่อยอดอยากกันเอ่อไม่รู้อะครับเหมือนเหมือนดัดดัดนิสัยหรือดัดสันดานกันก็ไม่รู้อะครับนั่งกินกันทุกวันนะครับก็ทำใจลำบากครับนี่คือทีมงานของนายหนุ่มจัดให้ครับโอเคครับสวัสดีครับ
นี่คือนายหนุ่มครับตัวจริง
ครับและนี่ก็คือว่านายหนุ่มนะครับนี่คือเจ้าของเลยนะครับผมนะเจ้าของบริษัทงานนายหนุ่มทรานสปอร์ตจัดให้ครับ
ผู้จัดการผู้จัดการใหญ่
ผู้จัดการใหญ่ครับนี่
ไอ้ที่ผ่านมาคือเลขานะเลขา
นะครับ
รอง
ผู้
ทีมงานภรรย
ผู้จัดการ
จัดการ
า
เออ
ครับ
โอเค
โอเคนะครับไม่มีอะไรอ่ะอธิบายความรู้สึกหน่อย
ยกขวดค่ะยกขวดโชว์ค่ะ
ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าเสียใจมากมายนะครับ กับสำหรับว่าผู้จัดการคือไม่มีเหล้าให้จะแดกเลยเออทุนหายกำไรหมดบริหารงานโดยเสี่ยหนุ่มจิ๊บหายโดยเจแม็กทีนล้างผลาญโดยสามีทั้งสองคน
ภรรยาภรรยา
<laughs> อ๋อภรรยาไม่ใช่สามี
เออภรรยาวันนี้ก็ชิบหายกันทั้งคู่ครับทั้งทีมงานครับ
ตอนนี้กำลังนั่งมองหน้ากันจ้าจะไปทางไหนมองแล้วมองอีกอยากกินเหล้าขาว
เงินกับบะมีเซ็งอีหลี
เอายางไปขายเอายางไปขาย
เออ เดี๋ยวบ้าอยู่แม่งร้านเขาไอ้ขายของเก่าปิดเบิดอีกนั่นน่ะแม่งขายของเก่าเลย
หลายบาทอยู่
เอา
เอาพูดต่อค่ะ
พ่อแล้วล่ะ
สวัสดีครับ
ซ้ำนี่ล่ะสวัสดีครับ